เสียงหนาหูมาจากทั้งเพื่อนเราและทั้งเพื่อนเขาว่าเขาเปลี่ยนไป คือหมายถึงว่าเขาว่าชอบผู้ชาย
แล้วคิดดูว่าคนที่เราชอบอะเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆอะ ทุกคนเคยหูดับปะเขาพูดอะไรเราอยู่อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่สาวส้มตู่นะคะ กุมภาพันธ์แล้วมันยังไงล่ะ มันก็จะตรงกับวันมาฆบูชา <laughs> วาเลนไทน์นะคะ ก็ต้องพูดถึงเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเนี่ยกำลังคำนวณอยู่ว่า กี่คนในหัวตอนเนี้ยกำลังเรียงอยู่ว่าเล่าเรื่องใครดีวะ <laughs> เราสามารถมีรักแรกหลายรอบได้ค่ะ
รักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลายรู้อายุทันที
มันก็ไม่ได้เรียกว่ารักหรอกทุกคนแต่ว่ามันก็เป็น feel แบบ puppy love
เกิดขึ้นที่เชียงใหม่สมัยประถม แอบปลื้มรุ่นพี่คนหนึ่งตั้งแต่เขาอยู่ป ห้า แล้วเราอยู่ป สี่ เด็กว่าเด็กมากเลยอ่ะเราจำได้เลยว่าตอนนั้นอ่ะป สี่ อ่ะได้ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วเราอ่ะเต้นไม่เป็นแล้วเขาว่าก็คือเป็นรุ่นพี่ที่อยู่สีเดียวกันแล้วเขาก็เป็นคนแบบสอนเราเต้น เออพี่ป ห้า สอนน้องป สี่ เต้นหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งแล้วเราอะปลื้มปิ่มในความที่แบบเขาใส่ใจมากแบบพี่คนอื่นสอนผ่านๆแต่พี่คนเนี้ยแบบสอนตั้งใจอ่ะมันก็เลยประทับใจว่าเขาว่าใส่ใจเราเราก็เลยแบบแอบชอบเขา
เป็นตอนที่เราอะย้ายจากโรงเรียนหญิงล้วนมาสู่มอต้น ซึ่งมอต้นเนี่ยเป็นโรงเรียนสหะแล้วคือที่ผ่านมาเราก็คือไม่เคยได้รู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าผู้ชาย ซึ่งโรงเรียนที่เราไปอยู่อ่ะก็จะเป็นโรงเรียนที่เป็นสายศิลปะเลยนะคะ ก็คือจะมีแบบคนที่เรียนเอกดนตรี เอกรำ เอกร้องเพลง เอกกีตาร์ ซึ่งผู้ชายดีดกีตาร์คือคนที่เท่ากับหล่อ เข้าใจไหมทุกคน ซึ่งเราอ่ะก็คือชอบตามกระแส เราคือคนชอบเขาเยอะมาก เราก็รู้สึกว่าเออชอบก็ได้ เพราะว่าคนชอบเยอะเดี๋ยวชอบบ้าง เป็นเพื่อนในแบบว่าชั้นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าขึ้นมหนึ่งเขาจะอยู่โรงเรียนเดิมแล้วเราอะขึ้นปหกแล้วเพื่อนเราอะดันรู้ว่าเราชอบเพื่อนเราเขาก็เลยจัดการเอาโทรศัพท์เราไปแล้วส่งข้อความนี่ เป็นการแบบจีบก่อนแต่ว่าไม่ได้จีบเองเพื่อนจีบให้
ที่เล่ามาก็คือแน่นอนว่าเราก็ต้องเป็นคนบุกอยู่แล้ว เพราะว่าเราคือคนตัวเล็กๆที่เขาว่ามีคนทั้งโรงเรียนชอบ เราคือตัวเท่านี้เลย แล้วเราก็แบบฉันจะทำการทำยังไงก็ได้ให้คนเนี้ยมองนี่ให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตอนนั้นเราก็ได้ดูหนังที่ชื่อว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักก็คือ Inspiration ฉันคือน้องน้ำกับพี่โชน ภาพที่มันอยู่ในสิ่งเล็กๆที่มีมาขามาขัดตัว แล้วก็แบบ น้ำทำทุกอย่างก็เพื่อพี่ เป็นดรัมเมเยอร์ก็เพื่อพี่เพื่อพี่หันหน้านี่คือนี่เลย นี่นี่เลยค่ะ
จำได้เลยเพื่อนอะพิมพ์เนื้อเพลงเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม First Stage Show อยากฟังไหม หัวใจมันเรียกหาเธอสักอย่างพิมพ์ยาวมากเป็น เอส เอ็ม เอส แล้วเขาก็ส่งตอบกลับมาก็เลยทำให้ได้คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้แบบคบกันเออนั่นคือแบบแฟนคนแรกในสมัยป หก ค่ะ
จำได้ว่าเราอ่ะพยายามแบบเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แบบเจอเขาอะไรเงี้ยเด็กโรงเรียนไทยทุกคนต้องเจอสิ่งนี้ก็คือคนที่ชอบเขาก็จะมีที่ประจำอยู่ที่โรงอาหารใช่ไหม เราก็ต้องเดินผ่านตรงนั้นบ่อยๆหรือว่าบางทีอ่ะอันนี้ก็คืออยู่ห้องหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาว่าอยู่ห้องเจ็ดหาเรื่องเข้าห้องน้ำวันหนึ่งอ่ะเข้าห้องน้ำสิบรอบเดินผ่าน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 มองเดินผ่านมองเดินผ่านมองมองให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือแรงผลักดันในการมาโรงเรียนของฉันก็เท่ากับผู้ชายคนนี้นั่นเองนะคะทุกคนพยายามลุกเขาเรื่อยๆไปเรื่อยๆทำให้เขามองเห็นเราเรื่อยๆนี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น จำได้ว่ามีซีนหนึ่งที่เขาเดินผ่านมากับเพื่อนแล้วเขาก็แบบเหมือนเข้ามาเอาหน้ามาใกล้ๆเราแล้วก็พูดอะไรกับเราสักอย่างหนึ่งอะแล้วคิดดูว่าคนที่เราชอบอะเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆอะ แล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไรแต่จำได้ว่าช็อตที่เขาเอาหน้าเข้ามาใกล้เราแบบเหมือน feel แบบเขาก็มากับเพื่อนแล้วก็แบบเหมือนแซวเราแล้วเขาก็มาคุยกับเราใกล้ๆแล้วคือแบบทุกคนเคยหูดับปะ เขาพูดอะไรเราอยู่อย่างเงี้ย เขาพูดอะไรอะไม่ได้ยินอะไรเลยคือแบบเรามองหน้าเขาเรารู้สึกว่า ความรัก นี่คือความรัก <laughs> จริงคือมันแบบมันเขินมากทุกคนเรารู้สึกว่าในตอนนั้นอ่ะการที่เราจะเข้าไปใกล้ผู้ชายคนนึงอ่ะเออแบบยุคนั้นอ่ะเนาะคือแค่ผู้ชายแบบเอามือมาแตะไหล่อ่ะก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่บอกให้แต่งงานกับเขาแม่บอกอย่าจับตัวผู้ชายเข้าใจไหมแต่คือพอเขาเอาหน้าเข้ามาใกล้เราเรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากเดินเข้าไปจับมือเขาแล้วบอกว่าเป็นแฟนกันนะแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นก็ยังเขินอยู่เราก็ยังไม่กล้ายังแบบอยากคีปความเป็นเพื่อนอยู่ไม่รู้ว่าคีปทำไมเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราชอบเขาฝากไว้สำหรับเด็กยุคนี้นะคะถ้าชอบให้บอกว่าชอบอย่ามาเล่นอะไรแบบเป็นเพื่อนแหละดีแล้วไม่ชอบก็บอกว่าไปเลยว่าชอบให้เขารู้อย่างน้อยๆก็ให้มันรู้ไปเลยชีวิตหนึ่งเราต้องพูดในสิ่งที่เราคิดนะคะนี่โมโหเลยเป็นไงล่ะ <laughs>
เราอะย้ายมาประกวดร้องเพลงที่กรุงเทพชีวิตมันก็ยุ่งวุ่นวายกับการประกวดนั่นโน่นนี่เพราะมันต้องออกทีวีทุกอาทิตย์มันต้องซ้อมเต้นมันต้องซ้อมร้องต้องทำโชว์อะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเหมือนมันห่างกันไปแล้วแล้วเราก็ได้ยินแบบเสียงหนาหูมาจากทั้งเพื่อนเราและทั้งเพื่อนเขาว่าเขาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเปลี่ยนไปในที่เนี้ยคือหมายถึงว่าเขาชอบผู้ชายต้องบอกงี้คือเราเป็นคนเรดาร์พังทุกวันนี้ยังพังอยู่เลยนะแล้วจำได้เลยว่าระยะเวลาสี่ปีที่เราคุยกันอะที่หมายถึงที่เราคบกันอะเคยทะเลาะกับเพื่อนจนแทบจะไม่คุยกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอะพยายามมาเตือน เพื่อนพยายามจะมาบอกว่าแบบมึงกูว่าไม่ใช่
คืออันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาวนานมากเพราะว่าเราอะชอบเขาตั้งแต่มหนึ่งแล้วตอนนั้นอะก็แบบดูการ์ตูนเยอะดูหนังเยอะแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตหนึ่งอะฉันจะต้องทำการบอกรักเขาให้ได้อย่างน้อยๆให้เขาได้รู้ว่าในหัวใจของเราอะมีเขาอยู่เก็ตไหมวันนั้นก็เลยซื้อหูฟังให้เขาแล้วก็เดินขึ้นไป แล้วก็ยื่นให้เขาแล้วก็บอกว่ากูชอบมึงนะแล้วก็วิ่งออกมาด้วยความเร็วด้วยความแบบเขินมากนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ฟังด้วยว่าเขาพูดอะไรไม่ฟังไม่พร้อมฟังขอแค่ได้บอกเฉยๆนี่คือสิ่งที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยและบทสรุปก็คือก็ไม่ได้คบกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็มีคนที่ชอบอยู่แล้วด้วยก็เลยห่างๆกันออกมาแต่มันมีความพีคตรงที่ว่าในวันที่เขาอะออกไปตอนม สาม ใช่ไหมคะเราก็ยังคงเรียนอยู่อะไรเงี้ยพอเราขึ้นมปลายปุ๊บอะเราก็ได้มีโอกาสกลับไปคุยกับเขาอีกรอบทาง Facebook ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วเขาก็เข้ามาจีบเรากลายเป็นว่าตอนนี้เขามาจีบเราแทนในตอนที่เราอยู่มปลายซึ่งถามว่าเราดีใจไหมเราดีใจมากนะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเราเหมือนคุยกันแล้วมันแบบมันยังไม่เข้ากันเรายังไม่ได้รู้สึกถึงการที่จะสานสัมพันธ์ไปถึงขั้นคบกันเป็นแฟนได้อะไรเงี้ย
แล้วเราถึงขั้นบากหน้าไปถามเขาว่าแบบเฮ้ยเราขอแบบเคลียร์เรื่องนี้ได้ไหมว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ตอนนั้นคือคุยโทรศัพท์ด้วยเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้เป็นเขาชอบผู้หญิงเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาพูดว่าเขาชอบผู้หญิงเราก็ต้องเชื่อคนของเราสิวะเข้าใจปะจนสุดท้ายอะพอเราเริ่มได้ยินเรื่องว่าเขาชอบผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มสืบตอนนั้นมันมีจุดหนึ่งจุดช่วงนั้นใช้ไฮไฟไฮไฟมีอะไร Top Friend เออ Top Friend เราจำได้เลยคนสำคัญจะอยู่ตรงไหนคะถ้าไม่คนแรกก็ต้องตรงกลางเออถ้าไม่คนแรกก็ตรงกลางเราอะอยู่คนแรกแล้วตอนที่เราไปประกวดอะเราก็มีการส่องไฮไฟกันไปมาใช่เสร็จแล้วเราก็เพิ่งสังเกตว่าเฮ้ตรงกลางมันเปลี่ยนคนว่ะ อยู่ดีๆอะ มันเปลี่ยนไปเป็นรุ่นน้องคนหนึ่งที่ที่คนนี้คือดูออกตี๋ๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันอายุห่างกันตั้งสองสามระดับชั้นเลยนะเว้ยมันไปรู้จักกันได้ไงวะทำไมมันตั้งไว้ตรงกลางวะอะไรเงี้ยหลังจากจบการประกวดแล้วก็เริ่มสืบนั่นสืบนี่เริ่มโทรหาเพื่อนเขาว่าถามตรงๆแบบอยากให้แบบบอกเล่ากันตรงๆว่าในช่วงที่เราไม่อยู่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จนสุดท้ายก็ได้รู้ว่าอ๋อโอเคก็คือเขาน่าจะมีมีทรงที่จะชอบผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกเลิกเขาไปโดยที่พูดตรงเรายังไม่ได้บอกเหตุผลเขาณวันนั้นที่เลิกกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่แต่มันผ่านมานานแล้วมันผ่านมานานแล้วทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกับเขาใน Facebook อยู่อะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนี้สำหรับรักแรกของเรา
ให้อะไรเหรอคะจริงๆมันให้เยอะมากเลยนะมันให้ความทรงจำที่ดีของเราตั้งแต่เด็กเลยอะคือต่อให้เราชอบเขาแล้วเราไม่ได้คบกับเขาอะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะลุกขึ้นมาแต่งตัวลุกขึ้นมาทำสวยลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเป็นแรงบันดาลใจในการไปเรียนในแต่ละวันเป็น <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบสนุกมากคือถ้าย้อนกลับไปถ้าเราไม่มี puppy love คนเนี้ยเราคงใช้ชีวิตแบบเหี่ยวเฉาแบบว่าเรียนเรียนเรียนแบบตั้งใจเรียนเป็นเด็กตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมีผู้ชายทุกคนมันทำให้ชีวิตกระฉับกระเฉงซึ่งไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องต้องแบบเป็นอย่างนี้นะเข้าใจไหมบางคนเรียนอย่างเดียวแล้วมีความสุขก็โอเคไง
การเวลาจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นระยะห่างที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรใดๆมันก็ทำให้คนแบบสามารถทบทวนแล้วก็โตขึ้นแล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้นในวันนี้เขาก็ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นเราเองก็ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็จะเป็นบทเรียนของทั้งคู่ที่พอเรามีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ต่างมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วก็จะแบบนำบทเรียนต่างๆมาแบบว่านำมาใช้ในแบบรักต่อๆไปหรือการใช้ชีวิตต่อๆไปได้อะไรเงี้ย
เราเชื่อว่าทุกคนอะเวลาที่นั่งอยู่กับเพื่อนอะไอ้เรื่องในอดีตที่เราเคยเสียใจอะถ้าเราย้อนกลับมาเล่าในตอนเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ขำมากแล้วเราก็จะขำกับเพื่อนว่ากูทำทำไม <laughs> ทำอะไรลงไปเนี่ยแหละทุกคนมันให้ความทรงจำที่ดีมากแล้วมันทำให้เราแบบเป็นคนสวยจนถึงทุกวันนี้อ่ะ <laughs> อ่ะมันน่าแหละคนด่าแล้วนะเนี่ยบอกว่ามันน่าเกินไปขอโทษ
ตอนแรกเราไม่กล้าเล่าเลยเพราะว่ามันเด็กมากเดี๋ยวคนจะแบบอีนี่มันรักตั้งแต่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยมันเด็กมากเลยอ่ะ
แต่เรารักเธอคนเดียวนะพี่ออส